ครับผมกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายทางช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 12 หน้า 121 ถึง 126 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การบวกการลบการคูณการหารเศษส่วน ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์แม็คป.5 นะครับฝากกันเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์กดกระดิ่งเลือกการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็กดติดตามมาไว้ด้วยคนที่ เป็นแฟนประจำนะครับดูอยู่ประจำก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ 6. การแก้โจทย์ปัญหาเศษส่วนแบบฝึกหัดที่ 12 จงอ่านโจทย์ข้อที่ 1 จงอ่านโจทย์ปัญหาแล้วตอบคำถามข้อ 1 คุณแม่ต้องการแบ่งเงินให้ลูก2คนโดยแบ่งเงินให้ลูกคนโตเศษ7ส่วน18ของเงินที่มีอยู่และแบ่งให้ลูกคนเล็กเศษ13ส่วน36ของเงินที่มีอยู่คุณแม่แบ่งเงินให้ลูก2คนรวมเป็นเท่าไหร่ ของเงินที่มีอยู่นะครับ วงเล็บ1ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา โจทย์ถามอะไรในข้อนี้โจทย์ถามอะไรครับ เราจะได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคือคุณแม่ แบ่งเงินให้ลูก2คนรวมเป็นเงินเท่าไหร่ของเงินที่มีอยู่โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง ตอบนะครับโจทย์กำหนดมาว่าคุณแม่ต้องการแบ่งเงินให้ลูก2คนโดยแบ่งเงินให้ลูกคนโตเศษ7ส่วน18นะครับของเงินที่มีอยู่และแบ่งเงินให้ลูกคนเล็กเศษ13ส่วน36ของเงินที่มีอยู่วางแผนแก้โจทย์ปัญหา 2. วางแผนแก้โจทย์ปัญหาใช้วิธีอะไรหาคำตอบเพราะเหตุใด ในข้อนี้นะครับเราจะใช้วิธีการบวกเพราะต้องหาจำนวนเงินที่แม่แบ่งให้ลูกทั้ง2คนเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ตอบนะครับเศษ7ส่วน18บวกเศษ13ส่วน36เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมดำเนินการตามแผนได้คำตอบเท่าไหร่นะครับเศษส่วน บวกกันตัวส่วนไม่เท่ากันเราก็ต้องทำให้ส่วนเท่ากันนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวนี้36ตัวนี้18 18สามารถทำให้เป็น36โดยการนำ2มาคูณ2มาคูณ18ข้างล่าง2ก็คูณ7ข้างบน นะครับข้างล่างก็จะกลายเป็น36 2คูณ7ข้างบนก็จะเป็น14 14บวกกับ13ก็เท่ากับ27ส่วน36นะครับซึ่งตัดทอนกันลงมาก็จะได้คำตอบว่าคุณแม่แบ่งเงินให้ลูก2คนรวมเป็นเศษ3ส่วน4ของเงินที่มีอยู่นะครับ27ส่วน36ก็เอา9มาตัด9 3 27 9 4 36นั่นเองตรวจสอบความสมเหตุสมผล เนื่องจากเศษ7ส่วน18น้อยกว่าเศษ1ส่วน2นะครับเพราะข้างบน น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของข้างล่างก็จะน้อยกว่า1ส่วน2และ13ส่วน36ก็น้อยกว่าเศษ1ส่วน2ซึ่งเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับ1เศษ7ส่วน18บวกเศษ13ส่วน36ควรจะน้อยกว่า1ดังนั้นเศษ3ส่วน4ของเงินที่มีอยู่เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะเศษ3ส่วน4น้อยกว่า1นะครับ ข้อ 2 นพดลขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดวันแรกขับรถได้ไกลเศษ8/12ของระยะทางทั้งหมดวันที่ 2 ขับรถได้ระยะทางน้อยกว่าวันแรกเศษ5/24ของระยะทางทั้งหมดวันที่ 2 ขับรถได้ระยะทางคิดเป็นเศษส่วนเท่าไรของระยะทางทั้งหมด ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามวันที่ 2 ขับรถได้ระยะทางคิดเป็นเศษส่วนเท่าไรของระยะทางทั้งหมดและโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง ตอบนะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือนพดลขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดวันแรกขับ รถได้ระยะได้ไกลเศษ8/12ของระยะทางทั้งหมด วันที่ 2 ขับรถได้ระยะทางน้อยกว่าวันแรกเศษ5/24ของระยะทางทั้งหมด นะครับ เอารู้ระยะทางทั้งหมดหรือยังยังนะครับ วางแผนแก้โจทย์ปัญหาใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบเพราะเหตุใดคำตอบคือวิธีการลบเพราะต้องการหาระยะทางที่ขับรถได้ในวันที่ 2 ซึ่งน้อยกว่าวันแรกเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ได้อย่างไรจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่าเศษ8/12ลบเศษ5/24เศษส่วนอาจเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับเศษส่วนลบกันตัวส่วนไม่เท่ากันเราก็ต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันก่อน ขั้นที่ 3ดำเนินการตามแผนได้คำตอบเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ว่า12กับ24สามารถทำ12ให้เป็น24โดยการนำ2มาคูณนะครับนำ2มาคูณ12ข้างล่างก็นำ2มาคูณ8ข้างบนนะครับส่วนข้างล่างก็จะเป็น24เหมือนกันก็ลบกันได้นะครับ2มาคูณ8ข้างบนก็เป็น16นะครับ16ลบ5ก็เหลือ11ส่วน24ได้คำตอบ วันที่2ขับรถได้ระยะทาง11ส่วน24ของระยะทางทั้งหมดตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจากเศษ8ส่วน12น้อยกว่า1นะครับเพราะข้างบนน้อยกว่าข้างล่างก็จะน้อยกว่า1และเศษ5ส่วน24ก็น้อยกว่า1ส่วน2ข้างบนน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของข้างล่าง ก็จะน้อยกว่า1ส่วน2ซึ่ง1ลบ1ส่วน2เท่ากับ1ส่วน2เศษ8ส่วน12นะครับซึ่งน้อยกว่า1แต่ว่ามากกว่า1ส่วน2เนี่ยลบเศษ5ส่วน24ซึ่งน้อยกว่า1ส่วน2ควรจะน้อยกว่า1ส่วน2นะครับเพราะมันไม่ถึง8ส่วน12ไม่ถึง1 5ส่วน24ก็ไม่ถึง1ส่วน2เพราะนั้นลบขนาด1ลบ1ส่วน2ยังได้1ส่วน2เพราะนั้น8ส่วน12ลบ5ส่วน24ก็ควรจะน้อยกว่า1ส่วน2ด้วย ดังนั้น11ส่วน24ของระยะทางทั้งหมดเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะ11ส่วน24น้อยกว่าเศษ1ส่วน2นะครับเพราะ11น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ24นะครับถ้าข้างบนเป็นครึ่งหนึ่งของข้างล่างก็จะเท่ากับ1ส่วน2นั่นเอง ข้อที่ 2 จงแสดงวิธีทำและ ตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละ 1. แม่ค้าทำขนมบัวลอยไข่หวานต้องใช้แป้งข้าวเหนียวเศษ7/8 กิโลกรัมใช้น้ำตาลเศษ9/16 กิโลกรัม และใช้มะพร้าว อย่างน้อยน้อยกว่าแป้งข้าวเหนียวเศษ3/16 กิโลกรัมอยากทราบว่าแม่ค้าซื้อของมาทำขนมบัวลอยทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้จะได้ว่าเศษ7/8บวกเศษ9/16นะครับเพราะแม่ค้าทำบัวลอยไข่หวานใช้แป้งเศษ7/8ใช้น้ำตาลเศษ9/16ก็เลยต้องเอา2ส่วนนี้มาบวกกัน และใช้มะพร้าวบวกกับน้อยกว่าแป้งข้าวเหนียว เศษ3/16แป้งข้าวเหนียวคือเศษ7/8มะพร้าวเนี่ยน้อยกว่าอยู่เศษ3/16ก็ต้องเอาเศษ7/8มาลบเศษ3/16ออกนะครับก็เลยเป็นเศษ7/8บวกเศษ9/16บวกในวงเล็บเศษ7/8ลบเศษ3/6ส่วน16เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมวิธีทำแม่ค้าใช้แป้งข้าวเหนียว7/8กิโลกรัมใช้น้ำตาลเศษ9/16กิโลกรัม ใช้มะพร้าวน้อยกว่าแป้งข้าวเหนียวเศษ3/4กิโลกรัมใช้มะพร้าวก็คือเศษ7/8ลบเศษ3/16กิโลกรัมนะครับตัวส่วนไม่เท่ากันทำให้ส่วนเท่ากันก็เอา2มาคูณ8 2คูณ8ข้างล่าง2ก็คูณ7ข้างบนก็จะเป็น14 14ลบ3ก็จะเหลือ11/16กิโลกรัมนั่นเอง แม่ค้าซื้อของทั้งหมดเศษ7/8บวกเศษ9/16บวกในวงเล็บเศษ7/8ลบเศษ3/16เท่ากับนะครับทำให้ตัวส่วนทั้งหมดมันเท่ากันก็คืออันนี้16อันนี้ก็16เพราะนั้นก็ทำตัวส่วนให้เป็น16ก็เอา2มาคูณ8 2คูณ8ข้างล่าง2ก็คูณ7ข้างบนนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะเท่ากับเศษ7คูณ2ส่วน8คูณ2บวกกับ9ส่วน16บวกในวงเล็บ7คูณ2ส่วน8คูณ2ลบเศษ3ส่วน16กิโลกรัม เท่ากับ7 2 14 8 2 16นะครับ9ส่วน16ยกลงมาเหมือนเดิมบวกอันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ7 2 14 8 2 16ลบเศษ3ส่วน16ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับก็จับบวกจับลบกันได้เลย ข้างในวงเล็บลบกันเหลือ11ใช่ไหมครับ13ลบ14ลบ3เหลือ11 14บวกกับ9เป็น23 23บวกกับ11เท่ากับ34ส่วน16กิโลกรัม เป็นเศษเกินก็ทำให้เป็นจำนวนคละก็จะได้2เศษ1ส่วน8นะครับตัดทอนกัน ตอบแม่ค้าซื้อของมาทำขนมบัวลอยทั้งหมด2เศษ1ส่วน8กิโลกรัม ข้อ2จงแสดงวิธีทำและตอบ ข้อ 3 ชาวนาคนหนึ่งมีที่ดิน5 เศษ 1 ส่วน 2 ไร่ เขาต้องการแบ่งที่ดินของเขาออกเป็นแปลง เล็กๆเพื่อปลูกข้าวโดยแบ่งให้แต่ละแปลงมีพื้นที่ 11 ส่วน 6 ไร่เขาเท่ากันหมดเขาจะแบ่งได้กี่แปลง ประโยคสัญลักษณ์ จะได้5เศษ1ส่วน2หาร11ส่วน6นะครับเป็นวิธีการหารเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมวิธีทำชาวนาคนหนึ่งมีที่ดิน5เศษ1ส่วน2ไร่ ชาวนาต้องการแบ่งที่ดินโดยแบ่งแต่ละแปลงให้มีพื้นที่11ส่วน6ไร่ เขาจะแบ่งได้นะครับ5เศษ1ส่วน2หาร11ส่วน6ก็ต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็จะได้5คูณ2คูณ5เป็น10บวกกับ1ก็เป็น11นะครับเท่ากับ11ส่วน2หาร11ส่วน6แปลง เศษส่วนหารกันนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นคูณนะครับโดยคูณกับส่วนกลับของตัวหารก็คือส่วนกลับของ11ส่วน6ซึ่งก็ จะได้ว่าคูณกับ6ส่วน11ตัดทอนกัน2 1เป็น2 2 3เป็น6 11 1เป็น11 11 1เป็น11เศษเหลือ3คูณ1เท่ากับ3ส่วนเหลือ1คูณ1นะครับส่วน1จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ ข้อที่3ต่อเขาจะแบ่งได้3แปลงข้อที่4บ้านพร้อมที่ดินของหมู่บ้านแห่งหนึ่งราคา 1,865,000 บาท ถ้าชำระเงินเพื่อซื้อบ้านพร้อมที่ดินไปแล้วเศษ2ส่วน5ของราคาทั้งหมดจะต้องชำระเงินเพิ่มเงินที่เหลืออีกกี่บาทประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่า 1,865,000 ลบในวงเล็บเศษ2ส่วน5คูณ 1,865,000 นะครับเพราะเศษ2ส่วน5ของราคาทั้งหมดก็จะเป็นคูณราคาทั้งหมดคือ 1,865,000 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมวิธีทำบ้านพร้อมที่ดินของหมู่บ้านแห่งหนึ่งราคา 1,865,000 บาทชำระเงินเพื่อซื้อบ้านพร้อมที่ดินไปแล้วเศษ2ส่วน5ของราคาทั้งหมด ชำระเงินไปแล้วเศษ2ส่วน5คูณนะครับราคาทั้งหมด 1,865,000 บาทก็ ตัดทอนได้5นะครับ5 3 15เหลือ3กับ6 5 7 3 15เหลือ1กับ5 5 3 15นะครับ5 3 15 5 7เพราะนั้นก็3 7 3 0 0 0 3 7 3 0 0 0คูณ2นะครับได้74600คือ 746,000 บาท ต้องชำระเงินที่เหลือ 1,865,000 ลบด้วย 746,000 ก็คือ 1,119,000 บาท ตอบจะต้องชำระเงินที่เหลืออีก 1,119,000 บาท ข้อ 5 เนื้อปลาราคากิโลกรัมละ85 บาทเนื้อไก่ราคากิโลกรัมละ70 บาทถ้าซื้อเนื้อปลาเศษ3ส่วน5กิโลกรัมและเนื้อไก่เศษ9ส่วน10กิโลกรัมจะต้องจ่ายเงินกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์ ในวงเล็บ85คูณเศษ3ส่วน5บวกกับในวงเล็บ70คูณ9ส่วน10เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นะครับวิธีทำเนื้อปลาราคากิโลกรัมละ85บาทซื้อเนื้อปลาเศษ3ส่วน5กิโลกรัมจะต้องจ่ายเงินซื้อเนื้อปลาก็คือ85คูณเศษ3ส่วน5นะครับ5ตัดกับ85 5เท่าไหร่ได้85 5คูณ17เป็น85 17คูณ3เท่ากับ51บาท เนื้อไก่ราคากิโลกรัมละ70บาทซื้อเนื้อไก่เศษ9ส่วน10กิโลกรัมจะต้องจ่ายเงินซื้อเนื้อไก่70คูณเศษ9ส่วน10ตัดทอนกัน10คูณ10คูณ7เป็น70นะครับตัดกันก็เหลือ7 7คูณ9เท่ากับ63บาท จะต้องจ่ายเงินทั้งหมด51บวก63เท่ากับ114บาท ตอบนะครับข้อที่5ตอบจะต้องจ่ายเงิน114บาท ข้อ 6 สมชายได้รับเงินเดือน 25,000 บาทจ่ายค่าเช่าบ้านเศษ3ส่วน10ของเงินเดือน จ่ายค่าอาหารเศษ1ส่วน5ของเงินเดือน และเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวเศษ3ส่วน4ของเงินเดือนนอกนั้นเป็นเงินออมสมชายจะมีเงินออมเดือนละกี่บาทประโยคสัญลักษณ์ 25,000 ลบในวงเล็บใหญ่นะครับแล้วก็วงเล็บเล็กเศษ3ส่วน10บวกเศษ1ส่วน5บวกเศษ3ส่วน10วงเล็บปิดคูณ 25,000 แล้วก็วงเล็บปิดใหญ่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมวิธีสมชายได้รับเงินเดือน 25,000 บาทจ่ายค่าเช่าบ้านเศษ3ส่วน10ของเงินเดือนจ่ายค่าอาหารเศษ1ส่วน5ของเงินเดือนเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวเศษ3ส่วน10ของเงินเดือน สมชายใช้จ่ายก็คือเศษ3ส่วน10บวกเศษ1ส่วน5บวกเศษ3ส่วน10นะครับเศษส่วนบวกกันตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำให้ส่วนเท่ากันก็จะเท่ากับเศษ3ส่วน10บวก นะครับเศษ1ส่วน5ทำให้ส่วนเป็น10ก็ได้การนำ2มาคูณ5 2คูณ5ข้างล่าง2ก็คูณ1ข้างบนนะครับแล้วก็บวกกับเศษ3ส่วน10ของเงินเดือน เท่ากับ3ส่วน10ยกลงมาบวกกับ1คูณ2ได้2 5คูณ2เป็น10บวกกับ3ส่วน10ตัวนี้ก็ยกลงมานะครับของเงินเดือน เท่ากับ3บวก2เป็น5บวก3เป็น8ส่วน10คูณ 25,000นะครับค่าใช้จ่าย เพราะของเงินเดือนก็คือเงินเดือน 25,000 เพราะนั้นคิดเป็นบาทก็จะเอามาคูณด้วย 25,000 ตัดทอนกัน10ตัดกับ 25,000 เหลือ 2,500 2,500 คูณ8เท่ากับ 20,000 บาท นั่นคือค่าใช้จ่ายสมชายจะมีเงินออมเดือนละ 25,000 ลบ 20,000 นะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเหลืออยู่ 5,000 ข้อที่6ต่อสมชายจะมีเงินออมเดือนละ 5,000 บาท ข้อที่3จงเลือกเศษส่วนที่กำหนดให้มาสร้างโจทย์ปัญหานะครับประกอบไปด้วยเศษ3ส่วน4 1เศษ1ส่วน2เศษ5ส่วน6เศษ8ส่วน5เศษ11ส่วน12ข้อที่1วงเล็บ1สร้างโจทย์ปัญหาการบวกตัวอย่างเช่น พ่อซื้อมะนาวเศษ5ส่วน6กิโลกรัมและซื้อมะเขือเทศเศษ3ส่วน4กิโลกรัมพ่อซื้อมะนาวและมะเขือเทศ กี่กิโลกรัม อันนี้ตัวอย่างนะครับเด็กๆอาจจะไม่เอาแบบนี้ก็ได้นะครับเศษส่วนดำอาจจะไม่ใช่คู่นี้อาจจะเป็นตัวอื่นนะครับที่มีอยู่ใน ที่แบบฝึกหัดเขากำหนดให้นะครับโจทย์อาจจะไม่ระบุว่าอย่างนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่ผิดแต่นี่เป็นตัวอย่างข้อที่2สร้างโจทย์ปัญหาการลบ ตัวอย่างเช่นน้ำเชื่อมขวดหนึ่งมีน้ำอยู่เศษ3/4มิลลิลิตรถ้านำไปทำอาหาร หน้า1เศษ1/2มิลลิลิตรจะเหลือน้ำเชื่อมเท่าใด ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่า น้ำเชื่อมขวดหนึ่งมีน้ำเชื่อมอยู่1เศษ1/2มิลลิลิตรถ้านำไปทำอาหารเศษ3/4มิลลิลิตรจะเหลือน้ำเชื่อมเท่าใดนะครับ3สร้างโจทย์ปัญหาการคูณ เช่นลวดยาว11/12เมตรตัดออกให้ส่วนหนึ่งยาวเป็นเศษ3/4ของความยาวของลวดที่ตัดออก ลวดที่ตัดออกจะยาวเท่าไหร่ นะครับลวดเศษ11/12เมตรตัดออกให้ส่วนหนึ่งยาวเป็นเศษ3/4ของความยาวของลวด ลวดที่ตัดออกจะยาวเท่าไหร่ 4 สร้างโจทย์ปัญหาการหาร ข้าวสาร1เศษ1/2กิโลกรัมแบ่งใส่ถุงถุงละเศษ5/6กิโลกรัมจะได้ทั้งหมดกี่ถุงนะครับก็เอามาหาร ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับมีเวลาจะรีบมาตอบให้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รัวๆสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วสวัสดีทุกคนนะครับ